ครับ FC ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นรถตู้ที่ช่างจันเพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อวานเนาะ
ครับ
ว่าทำช่วงล่างชุดใหญ่ เปลี่ยนโช้คหน้าเปลี่ยนลูกหมากล่างเปลี่ยนคันชักคันส่งเปลี่ยนอะไรบ้างนะเปลี่ยนแพล่าง
เปลี่ยนทั้งชุดเลยชุดใหญ่ทั้งโช้คทั้ง
ทั้งชุดเลย นะครับ
แปลงร่างทั้งหมดครับ
นี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้นะครับนี่ช่างกำลังเก็บรายละเอียดให้ก่อนส่งงานนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีนึงครับ ก่อนที่จะ เดินหน้าออกจากร้านเราเนาะ ทีนี้เมื่อกี้เอารถไปลองมาเป็นไงบ้างครับบอก FC หน่อย
สุดยอดครับ นิ่มๆเลยครับวิ่งยาวๆเลย
แล้วตอนที่จอดรถทิ้งไว้ให้ผมซ่อมให้
ไม่มีสะดุด
คิดไหมว่าเฮ้ยรถจะออกมาเป็นไงเนาะทำเป็นไงเนาะเพราะเราไม่ได้นั่งเฝ้า ตอนที่ทิ้งรถไว้รู้สึกกังวลรถไหมครับ
อ๋อตรงนี้มันจันทร์เซอร์วิสนี่ การันตีคุณภาพอยู่แล้ว FC ทั่วประเทศจะรู้จักกันดีนะครับ ด้านความปลอดภัย
ครับ
หมายว่าเวลาเราขับรถตามรถที่มีสติ๊กเกอร์จันทร์เซอร์วิสเนี่ยคุณมั่นใจแล้วว่ามันไม่มีเหินไปอะไรแน่นอน
ครับเพราะว่าทำออกมาดีแน่นอนแล้วก็ดูแลให้อย่างเต็มที่
รับประกัน ครับผม ครับผม
นะครับ
ที่สำคัญราคาย่อมเยา
ครับตอนที่ซื้อรถตู้มือสองเนี่ย
ครับ
รถตู้มือสองคือซื้อแล้วมันต้องแบบ คือเผื่อช่วงล่างไม่ดีอันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดีต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่กลัวไหมว่าซื้อแล้วต้องซ่อม
คือเราซื้อรถเนี่ย เราซื้อมาซ่อมอยู่แล้ว ถึงคุณซื้อรถใหม่คุณก็ต้องซ่อมอยู่ดี ต้องบำรุงรักษาอยู่ดีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไหนๆทำก็ทำแบบใช้กันยาวๆไปเลยแบบนั้น
ครับ ครับ
ลงทุนทีเดียวครับ
ครับ
ลงทุนทีเดียว
ก่อนที่จะซื้อรถได้นึกไหมว่าเฮ้ยถ้าซื้อแล้วจะไปซ่อมที่ไหนคิดก่อนซื้อรถปะ
ถ้าไม่มีช่างจันก็ คงยังไม่ได้ซื้อมาปั้นนะครับ
อ๋อที่ซื้อมาปั้นเพราะว่าเรา
เพราะว่า เรามั่นใจคนปั้น <laughs> อันนี้ไม่ได้อวยนะ
<laughs> บอ
อันนี้จากประสบการณ์คิดว่า FC ทั่วประเทศ
ครับ
ที่ดูอยู่หรืออะไรครับ
ครับ
ตรงนี้ด้านความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
ครับรู้ไหมว่ารถคันนี้สิ่งที่เราดูแลให้ที่ไม่ได้คิดตามมันก็เยอะนะ
ครับ
เราดูแลให้เป็นงานต่อเนื่องอย่างเช่นนะครับคลัตช์มันจมคลัตช์มันลึก ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคลัตช์มันไม่เด้ง ตรงนี้ผมทำให้ฟรีนะ
อืม
พี่ไม่เชื่อลองอ่านในบิลในใบเสร็จนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าคิดตังค์จริงก็มีหลักพันละแต่ผมไม่คิดตังค์อันที่สองครับ
ครับ
ไฟเครื่องโชว์
อือฮึ
ไฟเครื่องโชว์เนี่ยครับจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ใช้เครื่องมือในการ reset ในการอ่านค่าในการหาข้อมูลในการแก้ข้อมูล
ครับ
ต้องใช้เครื่องมือช่วย
ครับ
นะครับต้องใช้ช่างไฟฟ้าที่เก่งด้านนี้แล้วก็ดูแลให้พี่
ครับ
นะครับไฟเครื่องโชว์ปกติถ้าแก้ไขก็ต้องมีละ 2,000 3,000 ตรงนี้ผมทำให้ฟรี
ครับผม
การที่ผมทำฟรีบางทีผมไม่ได้แจ้งล่วงหน้าก็เลยมาบอกให้นะตรงนี้ว่าไฟโชว์ผมทำให้ฟรี
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เข็มไมล์ไม่ขึ้นเราก็แก้ไขด้วยการเปลี่ยนเฟืองไมล์ให้ใหม่ ตรงนั้นมันต้องซื้อของมาให้เราก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เห็นไหมนี่คือการต่อเนื่องแล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ เราก็ตั้งให้ฟรี
ครับ
ดูแลให้แล้วก็เอารถไปลองขับลองแล้วมันไม่ผ่านแล้วก็มาตั้งใหม่ตั้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
ตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีก็มาแก้ไขจนกว่ามันจะดี
ครับ
คืองานเสร็จ แต่ช่างจันไม่ยอมปล่อยงาน ต้องเก็บรายละเอียดก่อน
ครับ
เก็บรายละเอียดผมเก็บรายละเอียดรถคันนี้นะตั้งแต่9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น เก็บรายละเอียดนี่ค่อนข้างจะยาก นะครับเพราะว่ามันต้องเก็บระบบไฟด้วย
ครับ
ทีนี้ได้ยินช่างจันพูดแบบนี้แล้วสบายใจไหมครับ
สบายใจครับ
ครับ
สบายใจตั้งแต่เข้ามาแล้วครับ
ตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ครับ
ถ้า FC อยากจะมาทำช่วงล่างที่นี่พี่คิดว่ายังไงครับ
แนะนำเลยครับตัวเลือกอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ
ครับ
จันเซอร์วิสครับ
แต่ก็อยากให้มาแต่เช้าใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วแต่ละวันที่เคย
อยากให้มาวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์จะรถเยอะ
ครับช่างจันบอกแล้วนะว่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์ไม่รับทำ
ครับ ครับใช่ช่วงล่างเขาไปทำเสาร์อาทิตย์นะ
ครับเลยบอกว่าคันนี้ทำได้แต่ต้องเป็นวันจันทร์ถึงวัน
ศุกร์ครับ
ศุกร์ นะครับแต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์จริงๆเราทำให้ไม่ได้
ถ้าลูกค้าเปลี่ยนยางเยอะเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุด
ใช่ครับวันเสาร์อาทิตย์นี่คือประมาณ 70-80 คัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงล่างเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเปลี่ยนลูกหมากคันชักลูกหมากคันส่งผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังโอเคทำให้ได้แต่ถ้าจะทำชุดใหญ่
มาวันธรรมดาครับ
เราจะไม่รับทำ บางคนบอกว่าเอ้าผมเอาตังค์มาให้ทำไมไม่ทำ ผมทำได้แต่มันไม่ได้คุณภาพ
อือ
เพราะเราไม่มีเวลาที่จะมา ตรวจสอบงานแล้วก็เก็บรายละเอียด
ครับ
การทำงานมันไม่ยากเท่าการเก็บรายละเอียด
มาตรฐานต้องใช้เวลานิดนึงต้องใช้เวลานิดนึงเวลาทำมาตรฐาน
วันนี้พี่มาตั้งแต่ตอนบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหม
ใบสอง
รถเสร็จแล้วนะแต่ยังปล่อยงานไม่ได้เพราะเก็บรายละเอียดไม่
ครับ ยัง เก็บรายละเอียดละเอียดมากเก็บรายละเอียดสองรอบไปวนสองรอบ
เรียบร้อย <laughs> สองรอบสามรอบ
พอรอบมาตั้งใหม่เอาใหม่จนมั่นใจว่าปล่อยคือถ้าเป็นมวยนี่คือถ้าไม่ซ้อมไม่ดีไม่ปล่อยให้ขึ้นเวทีให้ขายขี้หน้าครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
นี่ช่างเรานี่ก็ช่วยกันครับ นี่คือช่วยกัน ดูแลเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับพวกระบบน้ำแล้วก็ระบบหล่อเย็นนะครับแล้วก็เลขไมล์เลขกิโลเขียนไปจากเดิมด้วยนะเพราะว่าของเก่าพี่เขาไมล์ไม่ขึ้น วันนี้เขียนไมล์ขึ้นแล้วตัวเลขขึ้นแล้วแล้วก็บวกไปเลย
ครับ
10,000 กิโลน้ำมันเครื่องที่เติมไปเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เป็นน้ำมันเครื่อง common rail โดยเฉพาะ นะครับของเร็วเรียบร้อยน้ำมันเครื่องเรียบร้อยน้ำมันน้ำช่างจัดการให้เรียบร้อยน้ำยาหล่อเย็นให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับอันนี้คือทำไปแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
ไม่ต้องมาจ่ายเพิ่มอีกตรงนี้เราเป็นการดูแลให้หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดให้
ครับ
บอกเลยว่าถ้าช่างจันคิดเงินทุกจุดทุกตารางนิ้วที่ทำค่าใช้จ่ายมากกว่านี้นี่มีใบเสร็จไหมเนี่ย
ไอ้ใบเสร็จมามีมาแล้วจ้ะ
ลองอ่านใบเสร็จได้ว่ามีไหมว่าทำระบบไฟ 2,000 บาท ไอ้ที่ไฟเครื่องโชว์อ่านดูมีไหม พี่อ่านดูครับระบบไฟมีไหม
ไม่
นะครับระบบไฟที่ว่าไฟเครื่องโชว์
อืมไม่
พี่ลองอ่านดูมีไหม
ไม่มีครับมีแม็ก
ไอ้ที่ว่าไฟเครื่องโชว์นะ อ่านดูครับระบบไฟไม่มีครับ อันนี้คือผมดูแลให้ฟรีนะมันคือว่าเป็นงานต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็น็อตล้อเปลี่ยนใหม่
ครับ
นะครับปกติมีค่าใช้จ่ายนะน็อตล้อไม่มีในบิลผมทำให้
จ้า
ฟรีน็อตล้อเปลี่ยนให้ฟรี
เดี๋ยวผมช่วยโปรโมทนิดนึงคือแม็กเนี่ยครับแม็
เป็นแม็กอีซูซุ
กร้านเนี้ยเขาใส่ได้ทุกยี่ห้อนะแล้วเราโลโก้ก็แล้วแต่รถเรา
นี่รถ
ที่นี่ที่เดียวอะที่นี่ที่เดียวจริงๆที่ทำแบบเนี้ย
โตโยต้า
เออ
ครับหายากนะแม็กอีซูใ
ใช่มาโตโยต้าโลโก้โตโยต้า
ส่โลโก้โตโยต้าแล้วมันก็เข้ากันเลยนะ
ก็มั่นใจจนกล้าซื้อรถกดป้ายซื้อวันนี้เอามาวันนี้เลย
ครับ
ครับนี่แหละครับเห็นไหมครับน็อตล้อก็ไม่มีขายไม่มีในบิล
ครับ
นะครับตั้งศูนย์ก็ไม่มีในบิล แล้วก็น็อตล้อหรือว่าระบบไฟฟ้าก็ไม่มีในบิล แล้วก็ตั้งคลัตช์อ่านดูครับที่ว่าคลัตช์จมคลัตช์ลึกที่พี่แจ้งผมมาให้ดูแลให้ด้วย ผมก็ไม่ได้คิดตังค์
ครบระบบ
ผมดูแลให้นะอะไรที่ผมช่วยได้ผมช่วยเลย ผมจะบอกทีมงานเลยว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้เพราะว่าผมเป็นคนลองขับพอขับปุ๊บผมรู้หมดเลยว่าเกิดจากอะไรจะแก้ไขยังไง
ช่างก็น่ารักเป็นกันเองทุกอย่าง
นะ นี่แหละครับเลยมีที่ไปที่มาแบบนี้
ครับ
มาหาผมไม่ผิดหวังหรอกนะครับ
จ้า ก็มั่นใจจนที่กล้าซื้อรถกดป้าย
ขอเชิญ FC รถตู้นะครับ
ซื้อวันนี้เอา
ครับ
มาปั้นกันได้นะครับ
มาวันนี้เราไป
ถ้าใครจะซื้อมาปั้นให้มาวันไหนครับบอก FC เราหน่อย
มาเตอร์ปั้นมาได้เลยครับมาวันธรรมดานะครับ
มาได้ทุกวันค่ะ
อย่ามาเสาร์อาทิตย์
มาช่วงล่างมาอย่ามาเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าเห็นใจช่างเนาะเพราะว่าช่างไม่ได้พัก
ครับ
ลูกน้องผมพักได้ทุกคนนะลูกน้องผมเขาทำงาน1อาทิตย์หยุด1วันต่อคนแล้ว1เดือนครับ1เดือนลูกน้องผมหยุด4วัน
เดี๋ยวถ้า
แต่ช่างจัน1เดือนหยุดแค่วันเดียวตัวผมเองนี่แหละ
จ้า
ทำงาน1เดือนหยุดแค่วันเดียว เพราะผมต้องคอยอยู่แล้วก็คอยดูแล FC นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า วันไหนที่ FC มาไม่เจอช่างจัน งานที่เกิดปัญหาทีมงานเราจะโทรมาถามว่าลูกพี่รถคันนี้อาการมันเป็นแบบนี้ผมต้องทำยังไง ผมก็จะบอกทีมงานเราให้แก้ไขอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วลูกน้องผมทำตามที่ผมบอกงานก็จบ
จ้า
งานจบได้เพราะมีที่ปรึกษาแต่ถ้าทำงานไม่มีที่ปรึกษาจบไหม
จ้า ไม่จบ
ไม่จบ นี่คือการทำงานเหมือนตั้งศูนย์ครับลูกน้องว่าตั้งไปแล้วมันไม่หายมันยังกินโน่นกินนี่อยู่เรามีสูตรมีเทคนิคก็จะให้ความรู้ไปแล้วก็แก้ตามที่ผมบอกก็จบ นี่ก็ดูข้างหน้าข้างหลังสวยเลยครับ balance เลยครับตอนแรกคันนี้ท้ายมันห้อย ท้ายมันห้อย
จ้าก็ว่าอยู่ว่ามันเตี้ย
จัดทรงให้เรียบร้อย
แล้วจัดให้เรียบร้อยครับ
ตอนแรกมันเหมือนมันเตี้ย
เจ้าของรถได้บอกไหมว่าจัดทรงให้หน่อย
จั
ไม่
ไม่ได้บอกค่ะ
ดทรงเรียบร้อยครับ
ได้บอกแต่เรา
ไม่ได้บอก
จัดทรงแล้ว
จัดให้เลย
แต่ช่างทำให้เอง ตรงไหนสมควรช่างทำให้เองทุกอย่างเลยสุดยอดเลยค่ะ
คือผมมองว่าตรงไหนมัน ไม่โอเคไม่ดีเราทำให้เลยโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่ง
จ้า ช่างที่เป็นกันเองด้วย
เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเจ้าของรถไม่ใช่ช่างไม่รู้ว่าจะทำอะไรไม่รู้จะต้องแก้ยังไงรถมันเป็นแบบนี้จะให้ทำอะไรดีนะรถมันเป็นอย่างเงี้ย จะเปลี่ยนตรงไหนดีคือเจ้าของรถไม่รู้
ใช่ค่ะ
พอไม่รู้ปุ๊บช่างก็ต้องจัดแจงให้ตามความเหมาะสม
จ้า
แล้วก็ให้งานออกมาดี
อีก3 ปีพี่เอามาปั้นอีกสัก2,000
<laughs> ได้เอามาเถอะเดี๋ยวดูแลให้
อีก3 ปีเอาปั้นอีก
ครับและคันนี้ก็ไปใส่ประตูดูดมาซะประตูดูดมันมีขายอยู่
2,000
ใส่แล้วครับ
ใส่แล้วช่างใส่แล้วนะ
ประตูดูดนะ
จ้าทำคันนี้ใส่แล้ว
ลองปิดดูครับนี่แหละครับลดราคาแสนกว่าบาทครับ นี่ครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ ทีนี้พี่ก็ไปใส่รีโมทล็อกประตูเพราะว่ารีโมทมันจะควบคุมไฟหน้าปัดประตูด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ของประตูนะครับโอเคนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามเนาะ
จ้าติดตามตลอดจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
บ